นะฮะ
ทุกคนเอาชุดว่ายน้ำมาใช่ไหมคะ
เอาชุดว่ายน้ำมาจริงเหรอ ใส่ให้ดูหน่อยสิ
ไม่มีใครบอกอ่ะดิพี่ตั้มจะว่ายน้ำให้ดูค่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้า เฮ้ย อะไรครับ
มามีขอ
<laughs> Happy Birthday อุรัสยา ทุกคนเต็มใจทำให้ครั้งนี้มีความสุขมากๆเพราะว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่พิเศษสำหรับคนพิเศษของพวกเขาทุกคนนั่นเองครับ ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยฮะแล้วปรบมือให้กับอุรัสยาด้วยนะฮะ สุดยอดจริงๆเลย เป็นยังไงบ้างขอไมค์น้องหน่อยโอเค รู้สึกไงบ้างครับกับเซอร์ไพรส์พิเศษ
น่ารักมากเลยน่ารักมากเลยค่ะอ๋อ เมื่อกี้นี้ตกใจนึกว่าให้ร้องเพลงนี้หนูไม่รู้จักเลย อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับผมแล้วก็สำหรับค่าอุปกรณ์เก็บได้ที่ย่าเลยนะฮะ ไม่ใช่เหรอ โอเคนะฮะนี่คือความสุขของเราในวันนี้ที่อยู่ณที่นี้แต่ความสุขยังไม่หมดแค่นี้ครับเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อบริเวณสนามเลยดีกว่า แน่นอนเลยทยอยออกไปนะฮะทยอยออกไปเลยนะครับ
ใคร ใส่ชุดว่ายน้ำลงว่ายได้ด้วยนะ
ฝั่งนี้ได้นะครับประตูหลังได้ไหมครับประตูหลังได้นะครับอ่ะ อ๋อฝั่งนี้ไม่ได้เหรอเอาไปประตูหลังเลยครับแถวแรกลุกขึ้นเลยครับแถวแรก ไปเลยไปเลย ยินดีด้วยนะครับแล้วยินดีอะไรเนี่ย ดีใจ